ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเปิดเหรียญพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ จังหวัดปราจีนบุรี พิมพ์ใหญ่เนื้อกะไหล่เงิน ขามีขีดพิมพ์นิยมสุดครับ ปี 2518 นะครับ สมัยนั้นพระชื่อดังเกจิชื่อดังทั่วประเทศไทยมาปลุกเสกนะครับ อาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อสิมวัดถ้ำผาปอง หลวงพ่อหง หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงปู่คำมีลพบุรี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร หลวงพ่อวันสกลนครนะครับ เหรียญนี้พิธีปลุกเสกดีมากนะครับ ในปี 2518 นะครับ ผมเปิดราคาที่ 3,000 บาทนะครับ โทรมาต่อรองได้นะครับ เบอร์ 0843899900 สวยออกแบบสวยนะครับ เหรียญพระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ จังหวัดปราจีนบุรีครับ สวยเนื้อกะไหล่เงินพิมพ์ใหญ่ขาขีด พิมพ์นิยมสุดนะครับ ครับผมท่านใดสนใจติดต่อโทรมา 0843899900 3,000 บาทครับ สวัสดีครับ